วันนี้พี่เบียร์นำทีมลิ่ว-ชาบุกมาถึงคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย เพราะพี่เบียร์ได้รับเชิญให้เข้าร่วมกิจกรรมในฐานะศิษย์เก่าดีเด่น เลยถือโอกาสให้น้องๆได้ลองชิมลิ่ว-ชาทั้ง 4 เมนู นั่นก็คือ ชาลิ่ว ชาเขียวมะลิ ชานมไต้หวัน และชาเขียวนม จะถูกใจวัยรุ่นน้องปีหนึ่งขนาดไหนไปดูกันเลย
ชาตัวนี้รู้สึกว่าแบบรู้สึกมันกลมกล่อมอร่อยครับผมอร่อยแล้วก็แบบไม่หวานมากไม่เลี่ยนมาก
ก็หอมกลิ่นของชาค่ะ แล้วก็กลิ่นมะลิคือโดดเด่นมาก แล้วก็อร่อยค่ะ มีไข่มุกด้วย
ที่ท่านก็หอม ถ้าแบบที่แบบเป็นหลักๆเลยนะคือหอมแบบหอมขึ้นจมูกเลยอะไรเงี้ยแล้วแบบเรากินเสร็จแล้วก็ยังค้างไว้อยู่อะไรอย่างงี้
รู้สึกว่าก็กลมกล่อมดีค่ะ รู้สึกว่าหอมกลิ่นมะลิ
ไข่มุกจึ้งกินแล้วจึ้งมาก หวานกำลังดีใครที่คิดว่าเออไม่ค่อยทานหวานก็ทานได้นะคะ เวลาแบบเอ้ยความดันต่ำๆเนี่ยทานแล้วรับรองอะเฟชชี่แน่นอนสุดๆ